ปัญหาของการขายของออนไลน์นะคะ ที่มือใหม่มักเจอปัญหาที่ห้านะคะ นั่นก็คือปัญหาการขายดีแต่ไม่มีเงินเนาะคือหลายๆคนนะคะ ขายดีแต่ว่าลืมที่จะคำนวณต้นทุนแอบแฝงที่แท้จริงนะคะบางคนเอากำไรน้อยมากนะคะห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยที่บอกเลยว่าอยู่ไม่ได้นะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าคุณจะต้องมีต้นทุนค่าสินค้านะคะ ค่ากล่อง ค่าแผ่นกันกระแทกค่าแรงของเรานะคะ ค่าน้ำมันรถไปส่งของอีกเนาะ และอย่าลืมในเรื่องของภาษีด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นทุนแอบแฝงเนาะ และยิ่งโดยเฉพาะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ลงขายในช่องทาง e-marketplace นะคะ ซึ่งมันจะต้องมีการเก็บค่าธรรมเนียมของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องรู้ว่าในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาหักอะไรเท่าไหร่นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะกำหนดราคาขายไม่ถูกบางคนไม่รู้นะคะ เอากำไรแค่สิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ ปรากฏว่าผลที่ออกมานะคะ เวลาที่เราขายได้ แพลตฟอร์มเนี่ยก็โอนเงินคืนมาให้เรา แล้วมันขาดทุนนะคะ ดังนั้นจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะลงขายในแพลตฟอร์มไหน คุณจะต้องรู้ว่าเขาหักอะไรคุณเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ จะได้ไปคำนวณตั้งราคาขายได้ถูกนะคะ